นี่หมากเล็บแมวกินน้อย นี่พี่น้องหมากไม้ป่าพี่น้อง อุ้ยซุกเต็มอยู่พี่น้อง หนามได้กินน้อยมันมีหนามด้วยหมากเล็บแมวพี่น้อง มาเห็นหมากเล็บแมวหรือบ้านี่ ระวังหนามนะลูกเด้อ จิกระวังหนามมันปักมือนะ พี่โต้มากินหมากเล็บแมวเด้อ สมเด้ง เดี๋ยวนี้หมากเล็บแมวสม สบายดีและสวัสดีน้องพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องเดือนกะหยุดงานวันอาทิตย์เนาะพี่น้องแต่เข้าป่าเข้าดงคือเก่าพี่น้อง เอ่อมาหาพื้นเนาะพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่ามาหาพื้นพี่น้องเอ้ย เอารถไถมาแก้เอาพี่น้องเอ้ยเอารถไถมาแก้เอาพื้น ซาเล้งพร้อมเอามาแก้พุจุอันมีหยังที่แก้ได้เอามาแก้เลยพี่น้อง อ่ะ ฮักแม่ลูก ฮักขึ้น ไม่ต้องเลยจัด โยไปนี่กันละ เอาผ่า ข้างตากันเลย เฮ็ด เอาเอา ซ่อมมาด้วยสิ
ไม่ได้เชื่อนะก็กอกันเนี่ยเซ็ง ไม่ผ่านหรอกผมว่านะ คิดเป็นหนัก
สบายดีจุบดี
สบายดีแล้วบ้านผม
ท่านผู้ชม
หนึ่ง
สบายดีเด้อท่านผู้ชมมาสิเอา เนี่ย
สบายดีแล้วบ้านผู้ชม
ท่านผู้ชมกับว่าบ้านผู้ชมพี่น้อง มีถุงรองเท้า นี่หมากเล็บแมวกินน้อย นี่พี่น้องหมากไม้ป่าพี่น้อง
หมูยังไม่
อุ้ยซุกเต็มอยู่พี่น้อง
หมูยังไม่
หนามได้กินน้อยมันมีหนามนะหมากเล็บแมวพี่น้อง มาเห็นหมากเล็บแมวหรือบ้านนี่ ระวังหนามนะลูกเด้อ จิกระวังหนามมันปักมือละ เดี๋ยวนี้หมากเล็บแมวส้ม
ชม ชม
มึงพี่น้อง
มันไหนฮะ
หมากไม้ป่า หมากเล็บแมว กินให้กินให้พี่น้องเบิ้งนี่ อ่ะกินให้เบิ้งนี่ พระเอกของช่อง เป็นได้ไรรสชาติเป็นได้ไร รสชาติเป็นได้ไร ส้มบ่ ส้มแห้ง เก็บเมื่อ เก็บเมื่อแหละใช้แจ่วพริกเกลือกินพี่น้อง
ชม
มันส้มกินไปเนี่ยอืมซุกเต็มอยู่หักส้ม เฮ้ย ส้มแห้ง
ตุ้มดิบไปไว้ใช้แก้ว
มีถุงใช่ปะ
ไม่รู้
เด็ดเมื่อไว้กินกับ เมื่อไว้กินกับพริกเกลือ
ไม่มี ไม่มี
ส้มกับส้มแท้ๆน่าไม่มองไม้ป่าพี่น้องเอ้ย
ไม่มีถุง
หมากเล็บแมวเขาเอิ้นว่าหมากเล็บแมว
หมักเล็บแมวหมักเล็บแมว
ระวังหนามมันปักเด้อ
เดี๋ยวพี่เขาล่ะเดี๋ยวพี่
หมากเล็บแมว
มังเล่น
เก็บเอาตัวลุ่มนี่นะสิขึ้นไปเยอะยังตัวถึง ตัวลุ่มเต็มอยู่ขนาดนี้นั่นนี่นี่เนี่ยมันถึง ไปเยอะยังไก่แท้
เอาไปตำกับแจ่ว
ไปหากินหมากเล็บแมวหวานตัวนี้มันสม ไปกันเด้อไปหาปีนกุ้งไม้กุ้งตอกอยู่หันแหละมาพันพื้นเด้อ ให้ได้จังหวะไปปีนกุ้งไม้อะนะ มาพันพื้นเด้อมาพันพื้นมาคนเอาพื้นเด้อ แล้ว อืมเราปลูกอ้อย
เห็น
เห็นยี่พ่อแม่น่ะ
เห็น
แม่เด้อ
มาบ้านพื้นสู เตรียมเมื่อมา
เขาฟันไม่ได้
มาคนเอาเด้อ
หนึ่งพัน
ป้าผมน้อยแล้วคือเรียกหลาย ก่อนมาฟันพื้นจะได้ ได้อย่างที่น้อยทายติดหัว ว่าเนี่ยก็ไม่เป็นยาวกับพัน
กินค่ะ
ฉีดน้ำหอม เท่าเป็นที่เฮาเนี่ยเอ้ย เน่าแล้วบ่หอมแล้ว
เราก็ไปหุ่นนะติ
อืม
อ๋อแข็งเข้าตัวนี้นะ
เอาก็คือเจอนั่งวางเดิมเขานะ
อืมกูงอตกกับผ้านั่นนี่ หา
อันนี้น่าจะปีนมาตีหมูนะ
ออกไม่กี่น้อย
พอดีสิงองมาพี่วัดหัวพี่ด้วย
เออ จะกี่น้อยจะเดือนแล้วนั่งอยู่นี่
น้อยลูกมาน้อย
โป๊ะเลยกัน
มานั่งนี่พี่น้อยมานั่งนี่พี่ลูก
ไปนั่งอยู่ผมกองพื้น โอ้ยหมอนี่ก็งัดพอหมอนี่
อู้เนาะบ่มีจักเนาะ
มีจักกะ
ก็เก่าแล้ว
บ่ได้ดอกเขาจะไปตัดแอนแอนบุกบนเพิ่น
กลับมาแล้วก็ได้เงินเสียง เฮากัด ส่วนตัวเองไว้ แบบบ่มีเสียงมีบ่เนาะ
โอ้โอ้ จักแบบบ่มีเสียงบ่สิมี
ขนาดปืนอัดเสียงยังมี
โอ้จักนี่มันบ่มีติ เวลาติดบ่ได้จนว่าดังบัดทีหั่นหั่นหั่นกัน
แต่กระโดดงามๆเนาะพ่อตัวเนาะ
อืมสิงอเด้
อุ้ยสิฮักแล้ว
อันนี้
น้ำ
น้ำ
ว่าเจ๊กมันปากจะเลือดออก
ป้านะคะพันได้ให้ตัวมันพอดีงามเลยพื้นนี่นะ
กระพันเอาเลยนะส่วน
พันอันนี้บดจากมือ
เหนื่อยก็เศร้านะคนนะ เหนื่อยก็เศร้านะ
ปู้ถ่าพันพื้นเนาะ ถ่าพันพื้นพุ่นนะสุ
เด้ บุกะ
เลือดเต็มโอ้นี่ก็
ไผก็ได้เลือดเบิดเนาะ
อ้าวนั่นเลือดฉัน
เฮาก็ไหวเบิดป้า เอ้ยไปเฮ็ดอะไรก็ต้องเทศนะ
เออเศร้ากับประเทศประเทศแล้วบ่หลายกว่า
อืมพากันเจ็บได้ให้กันตัวเองเจ็บอะไรก็เห็นว่ากัน เฮายังว่ามันที่เพอมัน แกวก
เลิกกันแล้วนี่กันนะ
เออลูกนั่งแม่พัน <laughs> เอาสู้ ลูกนั่งแม่พันเอาสู้
นั่นลบไปเลยฮะ
ก็หนาวบางอย่าง
ง่ายท้องแล้วบัดนี้
หาท้องแข็งแรง
เย็บเย็บ เย็บไปเยอะ
ตะเข่งเลยฮะเด็ก
บ่ได้ เหยียบน้ำอีกบางนั้นกันนะ
ลูก
โอ้ย
ตา
โอ้ยข่าวเลิกกันนั้น
อะไรนะ
เอาเลือดมันก็เป็นสี
อืมเรียกน้ำติ้ว
กระโดด
เดี๋ยว
ป๊าด เมื่อนี่ต้องห่มเอายังห่มเด้อน้ำติ้ว
เรียกน้ำติ้ว
บ่ค่าเลือดออกไปนี่ ป๊าด
ค่อยนะกว่า
บ่มีใบอันนั้นห่มบ่
ผ่อนส้นมาแล้วเอายังผม
โอ้ยฉันยัน
ใบใบอันนั้นใบหน้าใบอันนั้นนะ
เลือดมันคือเป็นสีชมพูวะ
มันแดงงามเด็
เนาะ
ผู้แล้วสีแดง
สีแดง
ตาเห็นเป็นสีชมพู
ตาลาย
ตาลายแล้วตอนนี้ พันพื้นลายตาลาย เฮ้ยหมอนี่มาพันใกล้แท้มาแล้วเกิดบางๆนึง
น้ำน้ำติ้วเฮ้ย
ออกมาก่อนออกมาออกมา
เขาถือกับกวากพวกหนึ่งแล้วแม่
แล้วเย็บมานี่เสือ
เออ
เอาจะเป็นผู้บ่าวคาเพลแล้วบ่านี้เอา
เอาเพชรเยียบ
เอาแม่เนี่ยไปพันเลย
ไม่ยอมเลยอ่ะ
โอ้ยเด้อ
หายหายมันจะดีดแม่เหรอ
เราก็ไม่ยอมเนี่ย
ออกกี่น้อยอย่าเข้ามาในนี่มันจะถึกพื้นออกออกออก ไม่สิกว้างนะ ต้องเป็นขี้ร้ายบักโม่มันมาเฮ็ดใส่นะจุ ป้าหลังจากที่หารถลมรถตายพันรถลมรถตาย ได้รถไถหนึ่งพี่น้อง มาเลยเก็บดูสิ คือได้มัดชนเดียวนั่นสุมันจะได้ติ
เมียนเดียว
ระวังไม้ดีดตัวเองเด้อ ทีมงานเลี้ยงยีราน <laughs> มักกี่ลายนะมันเห็ด ระวังเด้อระวัง ป้าเป็นอย่างสลามนะมันคือโผล่ขึ้นมา ระวังมันดีดเด้อ ทีมงานเลี้ยงอีราน เอาขาขั้นเอาขาตั้งขึ้นแม่หมอนี่ อำกระทันมะ เออ เก็บมากระทัน โอ้ย สิกายหลังละขี่ทางหลังนี่ก็ได้ เจ๊อ้วนซิ่งวะพวกนั้นก็ซิ่ง สายซิ่ง มีแต่สายซิ่งพี่น้อง เร่งพาลุยเขาก็เอามานำ